สวัสดีครับท่านผู้ชม ทริปนี้ก็จะพาทุกท่านมาเที่ยว ทานกาแฟที่คาเฟ่ลับกลางป่าครับทุกคน บรรยากาศดีมากครับ วันหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะครับ เราก็มานั่งชิลๆไร้สิ่งรบกวนนะครับ การเดินทางนะครับ คุณจะต้องเจอตามภาพเลยนะครับ ถ้าไม่เห็นตามภาพนี้นะครับ คุณจะไปไม่ถึงนะครับ คุณต้องเอาคลิปนี้เป็นแนวทางนะฮะ ไม่งั้นไม่ถึงคาเฟ่นี้แน่นอนนะฮะ ต้องผ่านภูเขา อ่างเก็บน้ำนะฮะ เป้าหมายไม่ใช่สิ่งสำคัญนะครับ ระหว่างการเดินทางสำคัญกว่าครับทุกคน ว่าคุณเจออะไรบ้างนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทริปนี้นะครับ ขอให้เดินทางถึงเป้าหมายทุกคนครับ